หลวงพ่อสมมติว่าผมเอาอาหารไปถวายพระพระไม่ได้ฉันให้ผมเลยเนี่ยผมจะได้บุญไหม กับพระบางองค์ฉันให้ผมเนี่ยผมจะได้บุญไหม นี่เขาเรียกว่าทานไม่หมดตัว ทานแล้วยังอะไรอาวรณ์ การทำบุญทำทานนี่ พระพุทธเจ้า ก็แสดงไว้แล้วแม้แต่พระเวสสันดรท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านก็บอกไว้แล้วเหมือนเราเทน้ำออกจากกระป๋องเนี่ยโยม เทแล้วน้ำจะไหลไปไหนเป็นเรื่องของน้ำไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว แต่เจตนาหังภิกขเวทานังกัมมังวทามิตัวเจตนาเราให้ทานไปแล้วทีนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้เลยทีเราให้ทานไปแล้ว ท่านจะฉันหรือไม่ฉันก็ได้ ยิ่งมามูลนิธิหลวงปู่เราเนี่ย พระแทบจะไม่ได้ฉันข้าวเลยเพราะข้าวมันอยู่ก้นบาตรมีแต่อาหารปิดอยู่ปากบาตรนี่เต็มไปหมดเลยโยมไปวัดพุทธบูชาเหมือนกัน พระแทบจะไม่ได้ฉันเลยละ เลยฉันนิดๆหน่อยๆอยู่ปากบาตรนี่แหละก้นบาตรไปได้ฉันที่ไหนนั่นลูกศิษย์เนี่ยเอาไปแล้วไปฉันแล้วไปกินกันแล้ว อันนี้มันลังเลสงสัยโยมเมื่อลังเลสงสัยแล้วบุญมันก็ไม่เต็ม เพราะเรายังไปคิดว่าเอ๊ะ บางคนจ้องเลยนะเอ๊ะจะฉันของเราหรือเปล่า ทำให้ฉันดูสิ แล้วอุตส่าห์พยายามตื่นดึก ทำอาหารมาถวายพระไม่ฉันให้เราสักคำเลยว้าไปอย่างนั้นนะ แต่ก็ยิ่งบาปหนักไปเลยอย่างนั้น มันจะไปได้บุญนะคุณโยมทานไปแล้วโยมต้องเหมือนว่าเป็นของท่านแล้วท่านได้ฉันไม่ฉันแต่บุญเราได้แล้วเพราะเราให้ไปแล้ว อันนี้โยมสงสัยเมื่อกี้แล้วคุยให้ฟัง โยมไปถามปัญหาเมื่อกี้นี่ เพราะนั้นไม่ต้องอะไรอาวรณ์พวกนี้คุณโยมเมื่อให้ไปแล้วก็แล้วไปแล้วคุณโยม ไม่ต้องไปคิดว่าเป็นของเราแล้ว เหมือนพระนางมัทรีนะโยม พระเวสสันดรบอกว่ามัทรี ถ้าเสด็จพี่นี่จะให้เธอไปเป็นคนใช้คนอื่นได้ไหม ไปเป็นภรรยาคนอื่นได้ไหม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเป็นนักบวชตอนนั้น ทุกสิ่งอย่างหม่อมฉันไม่เคยคิดว่ากายใจเป็นของหม่อมฉันนะ มอบให้เป็นสมบัติของเสด็จพี่ทุกภพทุกชาติมา อยากสร้างบารมีร่วม เพราะนั้นเมื่อสมอันใดเป็นสมบัติของท่าน ท่านจะให้ใครก็ เป็นสิทธิของท่านแล้ว จึงมีพราหมณ์มาไงนะ พระอินทร์แปลงพราหมณ์มาเพื่อจะให้ฐานะบารมีอันนี้เต็มนะ มาขอนางมัทรีพระองค์ก็หลั่งน้ำสิโนทกคือกวดน้ำ ใส่มือ ตามที่ปุกลาธิฐานและธรรมาธิฐานพระองค์ก็แผ่เมตตาให้แล้วแผ่เมตตาคือกวดน้ำ ก็พิจารณาจบแล้วทีนี้เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คุณโยม มันอยู่ที่เจตนาของพวกเราหรอก เพราะว่าถ้ายังไม่ได้ทานภรรยานี่ อานิสงส์ยังไม่เต็ม เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าอานิสงส์เนี่ยใครทานภรรยาไปบวช อานิสงส์ได้หกสิบกับหกสิบกัน ถ้าภรรยาอนุญาตให้สามีไปบวชก็ได้หกสิบ กันเหมือนกัน ถ้าอนุญาตให้ลูกบวชได้สามสิบ ถ้าบวชสามีภรรยาเพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกันมันรักมันชอบกันมานานแล้ว การที่จะเสียสละมันไม่ใช่ของง่าย เสียสละสามี เสียสละอันนี้ ภรรยาเนี่ยลูกนั้นเป็นธรรมเนียมธรรมดา ลูกผู้ชายต้องให้บวชเนี่ยเป็นเรื่องธรรมเนียม แต่เรื่องที่จะมาทานสามีภรรยาไม่ใช่ของง่าย อันนี้ก็มีเหตุผลนี่ก็โยมมีเหตุผล สิ่งใดที่เราเคยหวงไว้ถ้าเราทานไปแล้วมันได้บุญมากเลย เพราะนั้นขอให้ญาติโยมทุกท่านฟังแล้วนำไปพินิจพิจารณา นะคุณโยมนะ ธรรมะพุทธเจ้าคือเครื่องเตือนใจละผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดไม่เห็นธรรมถึงจะจับชายจีวรเราไปผู้นั้นยังไม่เห็นเราตถาคต พวกเรานี่ถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอด เหมือนเรานึกถึงพ่อถึงแม่เราพ่อแม่ก็อยู่กับเราตลอด เรานึกถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็อยู่กับเราตลอด ถึงแม้เราจะนั่งใกล้ครูบาอาจารย์นั่งใกล้พ่อใกล้แม่นั่งใกล้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้ถ้าเราจิตถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้น เราอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปอินเดียก็ได้ อยู่ที่นี่ถ้าใครถึงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย มันรวมอยู่ที่ความสงบตัวเดียว ความดีอยู่ที่พระพุทธความบริสุทธิ์อยู่ที่พระธรรมความงามอยู่ที่พระสงฆ์ รวมลงแล้วอยู่ที่ความสงบตัวเดียว ถ้าโยมสงบเมื่อไหร่นั้นโยมมีพร้อมบุญบริบูรณ์เสร็จเลย เนี่ยอานิสงส์แล้วก็สบายใจเห็นไหมเวลาเรามีความสงบ อ่ามันไม่คิดเรื่องอดีตอนาคตอะมันอยู่ในปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เรานั่งอยู่นี่นะเราคิดเรื่องอะไรแล้วก็รู้ เราไม่คิดเรื่องอะไรแล้วก็รู้นะโยมอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็มีแต่ความสุขใจสบายใจเพราะนั้นเวลามาทำบุญขอให้มีความสุขใจสบายใจเราจะอภัยให้กับทุกคน บางทีเราเคยนั่งตรงนี้แต่คนอื่นมานั่งไม่เป็นไรเรานั่งที่ไหนก็ได้ อย่าไปยึดว่าที่นี่เป็นของเราบางคนเป็นอย่างเอ้ยฉันเคยนั่งที่นี่มานั่งที่ฉันทำไมเนี่ย แค่นี้ก็ยังไม่เป็นของฉันแล้ว ถูกเนื้อต้องตัวนอนกันไม่ได้ หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันเนี่ยโอ้ยคนอยู่ใกล้กันมันก็ถูกกันบ้าง ถูกเขาก็ไม่เอาของเราไปหรอกเอาโหสิเอาโหสิให้ทุกอย่างเราจึงจะไม่มีกรรมมีเวรต่อกันนะคุณโยมนะเอาละวันนี้ก็สมควรแก่การลงเวลา ท้ายที่สุดนี้ความนาถบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยนานาประการให้มีความสุขเกษมสำราญในโลกพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดกาลนานเทอญเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ